สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ กับการพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ คู่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับอาร์เซนอลครับ ในวันที่ 15 มกราคม 2023 นะครับ 5 ทุ่มครึ่งที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับ ไก่เดือยทองของอันโตนิโอคอนเต้ครับ ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาเอาซะเลยครับ จะออกหน้าแพ้เสมอหรือชนะนี่เป็นไปได้ทุกรูปแบบครับ นัดล่าสุดนะบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ถึงเซลเฮิร์ตปาร์ครับ0-4 และก็เฉือนเอาชนะพอร์ตมัธมาได้ในฟุตบอล FA ครับล่าสุดครับนำทีมมาโดยแฮร์รี่เคนครับดาวยิงที่มีสถิติในการทำประตูใส่อาร์เซนอลไปถึง 14 ประตู นักเตะที่ไม่ได้ลงสนามก็อาจจะมีเบนทันกูบิซูมาคูลูเชฟสกี้ริชาริสันต้องลุ้นกันหนักครับว่าใครจะได้กลับมาได้ลงสนาม แต่ก็ดูแล้วยากทุกตัวเลยนะครับ 11 ตัวจริงนะครับ อันดับ 1 ผู้รักษาประตูอูโกโยริสครับกองหลัง 3 ตัวคริสเตียนโรเมโรเอริกไดเออร์ แล้วก็เกมองลองเล่ครับกองกลาง 4 ตัวครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นแมตต์โดตี้วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นอีวานเปเนซิตคู่กองกลางเป็นปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กแล้วก็โอลิเวอร์สกิปครับกองหน้า 3 ตัวมีไบแอนกิลซอนเฮงมินและก็แฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าตัวเป้า ทัพปืนใหญ่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครับบุกไปเอาชนะออกฟอร์ดมา0-3 ในศึก FA ครับแต่ในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำได้ล่าสุดแค่เพียงเสมอกับนิวคาสเซิลในนัดล่าสุด ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยถล่มชนะกันมาแบบปูพรมมาเรื่อยๆจนมาสะดุดแค่นัดนี้นัดเดียวแต่ก็การสะดุดนั้นเนี่ยก็ทำให้ถูกไล่จี้มาจากทีมที่ตามหลัง ลูกทีมของอาร์เตต้าจำเป็นต้องเก็บชัยชนะในนัดนี้ให้ได้เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไว้ได้ให้นานที่สุดแน่นอนในวันนี้ยังรักษาไว้ได้แน่นอนแต่ว่าถ้า เพียงพ้ำแต่ว่าหลุดเอาแค่หลุดไปเสมอเนี่ยทีมที่ตามหลังมาก็ยิ้มเลยนะครับ นักเตะที่บาดเจ็บก็ยังคงเป็นกาเบรียล เชซุสที่ยังรอกันอีกนานสักหน่อยอ่ะมาดูตัวอาร์เซนอลสำหรับตัวจริง ผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมเดลครับแบ็คขวาเป็นเบนไวท์ครับแบ็คซ้ายเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกคู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมชาลิบากับกาเบรียลมากันเยสครับกองกลาง 3 ตัวกานิชาก้าโทมัสปาเตและมาตินโอเดกาเป็นคนทำเกมอยู่ข้างหลังกองหน้า 3 ตัว ประกอบด้วยปีกขวาบุกโยซาก้าปีกซ้ายกาเบรียลมาตินนาลินและกองหน้าเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียผลงานพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับแม้ว่าเล่นในบ้านใครทีมนั้นชนะครับประกอบไปด้วยสเปอร์ชนะไป 2 นัด แล้วก็อาร์เซนอลชนะไป 3 นัด โดยที่เจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดเลยครับคู่นี้ก็น่าสนใจครับฟอร์มของอันโตนิโอคอนเต้ก็น่าเป็นห่วง นักเตะหลายๆคนที่ได้รับบาดเจ็บทำให้ทีมนั้นไม่คงเส้นคงวาในขณะที่อาร์เซนอลที่ฟอร์มดีมาตลอดก็ลองดูครับว่านัดนี้จะจบแบบไหนแต่จะจบอย่างไรเชื่อเหลือเกินว่ามีแฟนหลายทีมลุ้นคู่นี้น่าดูคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานของเราคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ